มนุษย์ออฟฟิศมีวิธีหาแฟนยังไงคะ
อย่างนี้ต้องมูเท่านั้นค่ะปฏิมูลติห้วยขวางไปจริงได้เลยขอ1 เดือนเจอ1 เดือน
จริงๆ ก็แนะนำใกล้ตัวเนาะเพื่อนของเพื่อนหรือว่าในออฟฟิศอย่างน้อยเราก็มีคนแบบ confirm แบบว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไง
คิดว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มาเองเพราะเราสวยลงรูป IG เดี๋ยวก็มีคนทัก
ปัดแอป Tinder Coffee Meets Bagel Bumble ไป hang out อย่างเงี้ยเราก็จะเลือกผับดีๆ ตามสเปคเรา ถ้าสมมติสายฝอหน่อยก็ไปแถวว่านาฮาวาน่าโซเชียลอะไรก็ว่าไปทองหล่ออ่ะ
พยายามออกไปข้างนอกเยอะๆค่ะไปคาเฟ่ไปแบบร้านหนังสืออะไรเงี้ย
สองอย่างดูแลตัวเองกับมูตรงตึกเกสรนะค่อนข้างแม่น อย่าท้าทายสมมติว่าถ้าไม่ใช่ให้ไปเลย ไปเลยจริงๆ บอกเลยบอกแค่นี้
ไม่หาค่ะใช้เงินซื้อ เพราะว่าพอเรามีเงินเนี่ยเราก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองได้ อย่างบางทีเราอยากคบแฟนแบบหนุ่มญี่ปุ่นหนุ่มเกาหลีเราก็สามารถใช้ Tinder Go เลือก location แล้วก็ไปเลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองค่ะ
ก็อยู่เฉยๆเขาก็มาค่ะ ตอนนี้เขากันได้แบบ8 เดือนละ อ๋อหายไม่ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังดูดวงกับคนนี้อยู่
ใช่ค่ะ ดูได้ที่ซิสเปิดโค่ะ